สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ IC นี้เลยค่ะ 74LS390 ค่ะ ซึ่ง IC ตัวนี้นะคะเป็นเคาน์เตอร์นับค่ะ ใน 1 IC นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชุดค่ะ โดยเลือกนับได้ 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 คือ Input B เป็น BCD นะคะ กับอีกแบบหนึ่งคือ Input A เป็น
Finale.
Quinary
Binary
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา 4 บิตค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาแสดงแบบ BCD ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะกดตรงนี้นะคะ อันนี้คือขาคล็อกนะคะ ต่อเข้ากับขา 4 ค่ะ แล้วเราก็ได้
คาบีคาบี
ขา B นะคะ แล้วเราก็ได้จำสายเรียบร้อยแล้ว ค่ะ เมื่อเรากดตรงนี้นะคะ มันก็จะแสดงนับเป็น 1 2 3 4
เลือดเล่น
อย่างนี้นะคะ
มันมีบัง
1 2 วันนี้ไปที่นะคะ 3 4 แต่อีกทีค่ะ 5 6 แต่อีกทีค่ะ 7 8 ค่ะ ก็นี่คือ
Ini.
อีกครั้งหนึ่งค่ะ 9 4 0 ค่ะ
อ่าโอเค
นี่คือการทำงานง่ายๆนะคะ